เร่งเก็บกู้คราบน้ำมันให้เสร็จสิ้นภายใน สาม วัน ขณะที่นักวิชาการชี้เส้นผมไม่สามารถดูดซับน้ำมันมหาศาลได้ พูดถึงเรื่องของการกำจัดคราบน้ำมันแล้วนะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการใช้เส้นผมของเรานี่แหละครับคือการเอาเส้นผมเนี่ยมามัดรวมกันโดยใส่ไว้ในถุงน่อง
อืม อืม
ลักษณะคล้ายกับในต่างประเทศที่ทำกันก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เอาถุงน่องเหล่านี้ที่มีเส้นผมหนาแน่นนี่แหละไปไว้ในน้ำครับ ซึ่งเป็นน้ำทะเลทั่วไป แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยทางนักวิชาการก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ไม่ได้ผล
อืม
ในทางวิชาการ คือหมายถึงว่าไม่เป็นที่ยอมรับในทางวิชาการ
อืม
แล้วก็ถ้าน้ำมันมหาศาลมากๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ เนื่องจากว่ามีการทดสอบกันมาแล้วทางวิทยาศาสตร์ในต่างประเทศนะครับ
อืม
เรื่องนี้เองทางผู้ช่วยศาสตราจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ที่ตรวจสอบการใช้ จี ที สองร้อย นะครับ ก็มีการกล่าวถึงกรณีที่โลกออนไลน์นี่แหละแชร์ข้อมูลการกำจัดคราบน้ำมัน โดยใช้เส้นผมรวมกันแล้วก็ใส่ในถุงน่อง ว่าวิธีการนี้ไม่เป็นที่ยอมรับในทางวิชาการนะครับ เพราะว่าเส้นผมไม่มีศักยภาพเพียงพอในการดูดซับน้ำมันดิบจำนวนมหาศาลที่เกิดขึ้นได้ พร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเกี่ยวกับองค์กรที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้นะครับว่าไม่น่าจะมีความน่าเชื่อถือมาก แล้วก็ย้ำว่าการรณรงค์ในโลกออนไลน์นั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ก่อนที่จะรณรงค์ให้มาช่วยเหลือกันเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยควรจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อน เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ ไปฟังเสียงอาจารย์เจษฎาครับ
เรากำลังอาจจะหลงทางแล้วครับ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังทำตามอยู่เนี่ย เราทำตามคลิปวิดีโอที่มีเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอเนี้ยมาจากองค์กรชื่อ Matter of Trust ซึ่งเป็นองค์กรทางการกุศล แต่ว่าการใช้เส้นผมมาทำเป็นเหมือนกับไส้กรอกแล้วเหมือนเป็นทุ่นลอยเนี่ยไม่ได้เป็นที่ยอมรับในวงการวิชาการ แล้วก็การปฏิบัติการในการดูดซับน้ำมันจริง ๆ เลย จะเห็นว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยเหมือนกับทดลองเอามาแกว่งให้ดูในน้ำที่อยู่ในภาชนะแล้วก็ดูดซับน้ำมันได้ ซึ่งนั่นแปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาไปใช้ในทะเลจริงๆเนี่ยมันจะทำงานอย่างนี้ไม่ได้ คือมันเหมือนมันต้องมีคนเอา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 ไอ้ทุ่นเนี่ยไปแกว่งๆนะครับ แต่ว่าเมื่อเอาไปใช้จริงในทะเลเนี่ยมีการทั้งรายงานที่มีคนใช้ แล้วก็ทั้งองค์กรระดับโลกอย่างเช่นองค์การนาซาซึ่งเขาไปทดลองใช้เนี่ย แล้วก็บริษัทน้ำมัน บี พี ก็เคยทดลองใช้เนี่ยพบว่าพอไปลอยจริง ๆ แล้วมันจมน้ำคือมันดูดซึมน้ำเข้าไปเยอะมากแล้วมันก็เลยจมไปเลยแทนที่มันจะดูดซับน้ำมันฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเพิ่มขยะไปในทะเลมากขึ้นอีก ที่เรากำลังทำตามอยู่เนี่ยเราทำตามกับ เอ็น จี โอ เมืองนอกคือ Matter of Trust เนี่ยซึ่งคนเขากำลังห่วงกันว่าองค์กรนี้มันเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือแค่ไหน เพราะมันเหมือนกับว่าเขาก็ยอมรับว่ามันใช้ไม่ได้ในในเว็บไซต์เขาเอง แต่เขาก็ยังรับบริจาคเงินอยู่
ดิฉันมีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของ Matter of Trust ซึ่งเป็นองค์กรที่คิดเรื่องของทุ่นผมขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เขาเป็น เอ็น จี โอ ด้านสิ่งแวดล้อมของสหรัฐ แล้วก็เป็นคนแรกเลยแหละที่คิดค้นแล้วก็เผยแพร่วิธีการทำทุ่นเส้นผมนี่แหละ โดยมีการออกเป็นแคมเปญใหญ่โตมากเลยค่ะในสหรัฐอเมริกาประมาณ สาม ปีก่อน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ แท่นขุดเจาะน้ำมัน Deepwater Horizon ของ บี พี ระเบิดขึ้นมาแล้วน้ำมันรั่วไหลออกมาเป็นล้านล้านบาร์เรล คือสเกลใหญ่กว่าประเทศไทยมาก แล้วก็องค์กรนี้แหละค่ะเขาก็บอกว่าเขาค้นพบขึ้นมาเองว่าทุ่นที่ทำจากเส้นผมเนี่ยสามารถซับน้ำมันได้ดี ตอนนั้นคนอเมริกันแห่กันบริจาคเส้นผมแล้วก็ขนสุนัขด้วยนะคะ สามารถใช้ได้เหมือนกัน บริจาคกว่า สองแสน กิโลกรัมค่ะ แล้วก็มีการจิตอาสากันอย่างใหญ่โตมาก ช่วยกันทำทุ่นเส้นผม หรือว่าที่เรียกว่า hair boom เนี่ยแหละ ก็อย่างที่พี่จิ๊บบอกไปคือใช้ถุงน่องหรือ
อืม
ครับ
ว่าถุงไนลอนต่างๆ ทำเป็นทุ่นยาวๆ แต่ปรากฏว่าทางบริษัท บี พี ซึ่งเขาเป็นผู้รับผิดชอบการกำจัดคราบน้ำมัน เพราะว่าเป็นเจ้าของแท่นที่ระเบิดค่ะ เขาไปทดลองร่วมกับทางราชการของสหรัฐ ปรากฏว่าเมื่อทดลองเทียบกับทุ่นซับน้ำมันที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปแล้วเนี่ย ทุ่นเส้นผมมันไม่อมน้ำมัน แต่ว่าอมน้ำมากกว่า
อืม
อืม
ก็คือเมื่อมันเปียกน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถซับน้ำมันเข้าไปได้อีก เรียกง่ายๆก็คือว่าลงไปอยู่ในทะเลแล้วไม่สามารถใช้ได้จริง แล้วก็จมน้ำเร็วกว่าทุ่นปกติด้วยค่ะ ทาง บี พี เขาก็เลยปฏิเสธไม่ได้ใช้ทุ่นเส้นผมที่มีการบริจาคกันใหญ่โตนี้ในการขจัดคราบน้ำมันค่ะ เพราะเขาบอกว่ามันอาจจะได้ผลแต่ว่าได้ผลน้อย เขาต้องการใช้วิธีที่ได้ผลเร็วที่สุด
ค่ะ
ดีที่สุดในการขจัดคราบน้ำมัน เพื่อให้มันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด โดยสรุปแล้วก็คือว่าทุ่นเส้นผมนี้ไม่เคยมีการนำไปใช้จริงอย่างเป็นทางการ
นำไปใช้เลย
โดยบริษัท
ครับ
บี พี อาจจะมีการใช้บ้างในเอกชนธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่ว่าสรุปแล้วไม่ได้เป็นที่ยอมรับในการใช้กำจัดคราบน้ำมันในสหรัฐจริงค่ะ
อืม
ครับ